ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารัก นับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งกรกฎาคมโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ใบนี้ครับผมแนวทางสิบหน่วย คู่ขี้เบบห้าตัว แปดศูนย์สองสี่หก แปดศูนย์สองสี่หกนะห้าตัวคู่ อดีตก็ผ่านอดีตก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ ชุมแพ แบ่งปันแนวทาง สูตรสองตัว สองตัว สอนอล่าง สอนอล่าง ก็แบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปันหกเก้าหกแปด ห้าเก้าห้าแปด หกเก้าหกแปด ห้าเก้าห้าแปด ก็แบ่งปันเด่นสองคู่รองสองคู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อยเกษม ก็แบ่งปันห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ แบ่งปันเจ็ดตัวให้พิจารณา เกษม แนวทางหลักร้อย ต่อไปครับผมใบนี้ จับชุดบนล่าง อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองหกสองเจ็ดสองแปด ก็แบ่งปันหกชุดให้พิจารณาท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับใบนี้ชุมแพเบ่งปันทานสิบหน่วยล่างทุกที่หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างแบบแบกสี่ตัว ห้าเจ็ด แปดเก้า ห้าเจ็ดแปดเก้า เบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้กัปตัน กัปตัน เบ่งปันในทางหลัก หลักหน่วยล่าง แปดสองสี่หก อดีตที่แล้วผ่านหกนะท่านผู้ชม อดีตที่แล้วผ่านหก แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วนะ เก้าสามห้าเจ็ด เก้าสามห้าเจ็ด สี่ตัว เบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ครับ เบ่งปันทันล่าง แปดเก้า แปดเก้านะ เบ่งปันแปดเบ่งปันเก้า เบ่งปันสองตัวให้พิจารณา ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ Ampol สิบหน่วย สองสูตรสูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สอง ก็แบ่งปัน หกแปด ศูนย์สองสี่หลักสิบ หลักหน่วยสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง สามห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง สิบหน่วยสิบหน่วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ในท่านสิบหน่วย แบบห้าตัวอีกหนึ่งแนวทาง ห้าหกเจ็ดหนึ่งสาม ห้าหกเจ็ดหนึ่งสาม เบ่งปันห้าตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ ยินดีด้วยจริงๆ ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยสิบหน่วย จากฝั่งขวาไปซ้ายแปดตัว สิบหน่วย หกหนึ่งแปด เจ็ดศูนย์ สี่ห้าสาม หกหนึ่งแปด เจ็ดศูนย์สี่ห้าสามท่านผู้ชม กระเบ่งปัน เป็ดตัวเบ่งปันเป็ดตัวให้ พิจารณา อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ สิบหน่วยแบบห้าตัวท่านผู้ชม สามห้าเก้าศูนย์หนึ่ง สามห้าเก้าศูนย์หนึ่งนะ สามห้าเก้าศูนย์หนึ่ง แบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา ก็ขอบคุณมากครับไปต่อกันเลยใบนี้ครับ แต้มสิบหน่วยบูนวัน แต้มสิบหน่วยบูนวัน แบ่งปันแต้มสอง แต้มสี่แต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้าแต้มศูนย์แต้มหนึ่ง ดับแต้มสามดับแต้มสาม ดับแต้มสาม ต่อไปครับผมใบนี้